ก็คือสามแยกหรือสี่แยกเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอโนนดินแดงที่เราขับผ่านอยู่เป็นประจำนั่นแหละเลี้ยวซ้ายตรงนี้ทุกคน นี่เลยครับ อู้มืดอีกแล้ว โอ้กวาดขยะกวาดขยะกวาดขยะ มาสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์เหมือนเดิม วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปอำเภอละหานทรายแต่ผมจะพาทุกคนไปอีกเส้นทางหนึ่งที่หลายคนสงสัยและไม่เคยไป ตรงไหนนั้นไปดูด้วยกันนี่เดี๋ยวพาไปตอนนี้ละ โอ้ ก็เริ่มถ่ายคลิปที่ แยกส้มปล่อย หรือถนนโนนดินแดงที่กำลังสร้างอยู่นี่แหละ ยังไม่เสร็จนะวันนี้ ก็ดูดูแล้ว แม่เราก็ ลุ้นไปพอๆกันกับท่านผู้ชมนั่นแหละว่าจะเสร็จทันปีใหม่ไหมเออจะเสร็จทันไหมโอ้คันนี้น่าจะเดินทางกลับบ้านเนี่ยไปจังหวัดไหนเนี่ยโอ้โอ้หมื่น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  โอ้เกือบเกือบเกือบเอา เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อนี่คันข้างหน้าป้ายทะเบียนกรุงเทพ เลยบ่รู้ว่าไปบ้านเฮาอีสานบ้านเฮานี่ไปจังหวัดใด อากาศเริ่มเย็นแล้วแสดงว่ากลับไปอยู่บ้านเลยบ่คันนี้พี่น้องเอาขนของเต็มกระบะรถตู้เย็นโทรทัศน์ นี่ ไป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 ช่วงนี้อัดคลิปเตรียมคลิปที่โนนดินแดงก่อนก่อนที่จะเดินทาง พาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศทางภาคเหนือบนถนนกับรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละเดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปภาคเหนือ วู้ อึบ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  โอ้ ส่องทางไกล อ๋อเขาส่องถนนไม่ใช่กล้องตรวจจับความเร็วนะฮะ ถนนโอ้โหไงง่องไงง่องหนู รถสิบแปดล้อรถพ่วงขี่ฝุ่นไงง่องเลย เอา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 โค้งบ้านน้องกกโค้งบ้านน้องกก ตรงไหนตรงไหนที่จะพาไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปดูไปดูไปดู ยังไม่เสร็จนะฮะเกาะกลางเตรียมจะทำเกาะกลางอยู่ตรงนี้ นี่เดี๋ยวเรามาถึงบ้านหนองกกแล้วเตรียมเลี้ยวซ้ายข้างหน้าท่านผู้ชมที่เป็นคลองน้ำ เออ นี่นี่ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ทุกคน นี่เลยครับ โอ้มืดอีกแล้วโอ้คือมืดดีแถรถข่อย ยางมันเริ่มมืดแล้ว มันจะไปโผล่ตรงไหนก็ วิ่งตามคลองน้ำเนี่ยไปเรื่อยๆจะไปโผล่บนทางหลวงหมายเลขสองสองสี่ สองสองสี่ละหานทรายโคราชนั่นนะครับ เส้นทางก็สวยธรรมชาติคลองน้ำทุ่งนา ดูทุกคนถนนสวยนะเนี่ย วิ่งเลียบคลองน้ำคลองน้ำที่มาจากเขื่อนลำนางรองนั่นแหละ อีกสองกิโลเมตรถึงทางหลวงหมายเลขสองสองสี่ไม่ใช่สองสี่นะทุกคน ไม่ใช่ทางหลวงหมายเลขสองสี่นะ ดูโหข้าว ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วตัวนี้ เออเดี๋ยวเห็นอย่างนั้น อ๋อลอกคลองใหม่ลอกคลองใหม่ โอ้บรรยากาศดีทุกคนบรรยากาศดีมากเลย นาเขียวเขียงแล้ว ถึงแล้ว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  ข้างหน้าข้างหน้า นี่เลี้ยวขวาไปละหานทรายเลี้ยวซ้ายไปประคำ ตรงไปเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านอะไรไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา นี่อ๋อบรรยากาศอากาศเริ่มเย็นแล้วทุกคนช่วงเวลานี้ นี่นี่ดูป้ายดูป้ายจากตรงเนี้ยเลี้ยวเลี้ยวขวามาเมื่อสักครู่ไปมุ่งหน้าไปอำเภอละหานทรายอ่ะสิบกิโล สิบกิโลอำเภอบ้านกวดสี่สิบแปดกิโลผมเองตามป้ายหลักกิโลเมื่อสักครู่ โอ้น้ำคือหลายแท้น้ำทำไมเยอะจัง บ้านโคกสะอาด เออกลางถนนแท้จะเลี้ยวขวาหรือยังไงคันนี้ นี่ครับด้านหน้าของเราเทศบาลเนี่ยเห็นไหม ก็เลยงงๆเมื่อสักครู่ผมก็เลยไม่กล้าแซงแม่อันตรายมากๆเลย โรงเรียนบ้านหนองตะคอง ไม่ใช่ลำตะคองนะทุกคนลำตะคองก็คืออยู่นู่น เอ่อคลองไผ่อยู่ที่ปากช่องนู่นครับ โอ้ยถนนก็สวยดีนะทุกคนถนนดีมากเลย ทำความเร็วได้ก็วิ่งอยู่ที่ร้อยยี่ อ้าวอ้าวอ้าวเพิ่งบอกว่าถนนดี <laughs> เดี๋ยวก่อนเพิ่งจะย่องโอ้ ถนนไม่ดีอยู่หน้าอนามัยเลยเนี่ย โอ้ยหลุม แม่เรากำลังจะบอกว่าเออถนนดี โอ้อะเดินทางต่อ บรรยากาศถนนสายนี้ก็แบบบ้านนอกบ้านนาเราอะทุกคน ชิวๆ คือละหานทรายกับโนนดินแดงมันมาได้สองเส้นทางจริงๆมาได้สามเส้นทางอีกเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวอีกเส้นทางหนึ่งทุกคน วันนี้มารีวิวเส้นทางนี้ก่อน เสียงลมเข้ากล้องแบบเสียงแรงๆก็ขออภัยนะลมมันแรงนะทุกวันนี้เพราะว่ามันเข้าหนาแล้วลมพัดแรงมากเลย ผิวถนนไม่ค่อยเรียบเข้าโค้งแม่เสียว <laughs> เสียวเสียวเสียว ว้าวถึงตัวละหานทรายแล้วทุกคน ถึงเขตอำเภอละหานทราย เขตเนี่ยถึงเขตละหานทรายแล้วเนี่ยข้างหน้าป้ายเขียวๆที่เราเห็นไกลๆก็คือสามแยกหรือสี่แยกเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอโนนดินแดงที่เราขับผ่านอยู่เป็นประจำนั่นแหละ นี่ ตรงไปก็อำเภอบ้านกวดนู่นแหละ เลี้ยวซ้ายนี่ไปสุรินทร์เอ้ยไปอำเภอนางรอง นี่ครับซ้ายตรงเนี้ยซ้ายเล็กๆเนี่ยเราสามารถไปนางรองได้ เลี้ยวขวาไปโนนดินแดง นี่แหละครับทางที่มาจากโนนดินแดงที่เราวิ่ง เลาะทุ่งทุ่งนามาลัดทุ่งนามาเมื่อสักครู่ก็จะมาโผล่ตรงนี้ นะถ้าใครอยากลองวิ่งดูก็ก็ลองดูได้ถนนดี ไปเขียว แล้วก็ไปติดแดงตรงนั้นอีกแยกข้างหน้าอีก อ๋อ วันนี้เจอแดงอีกแล้ว วัดโพทรายทองนี่วัดละหานทรายนี่แหละ บึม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  เนี่ยเลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปอำเภอนางรองได้ทุกคน ตรงไปด้านขวามือตลาด เทศบาลตำบลประคำเดี๋ยวเราจะไปกลับรถมา อ่าสระหนองปลือนี่ข้างหน้าของเรามีอะไรน่าสนใจบ้างในสระหนองปลือเดี๋ยวพากลับมาดูต้องไปกลับรถข้างหน้าเอ๊ะไฟแดงอีกแล้วเอ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็เขียว แยกข้างหน้าของเราก็คือ แยกที่ว่าการอำเภอละหานทราย อึ๊บอึ๊บ กลับกลับรถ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  กลับรถไปจอดตรงสระหนองปลื้อสักหน่อยมีอะไร เออมีอะไรบ้างน่าสนใจมีอะไรกินไหม วับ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  โอ้กวาดขยะกวาดขยะกวาดขยะ ปึ๊บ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 เราจอดตรงไหนได้จอดตรงนี้ได้ใช่ไหมอ๋อนี่ที่มอไซค์จอดเหรอ สระสวนสาธารณะสระหนองปลือ ปึ๊บ เข้าไปดูดิมีอะไร เออมีอะไรมีอะไร อ๋อขายอาหารปลามีปลา ปลาอะไรอะเนี่ย ปลานิลปลาตะเพียนโอ้มีเยอะแยะเลย นี่ก็คือสวนสาธารณะ อ่าสระหนองปืออำเภอละหานทรายที่น่าจะเป็นตอนเย็นๆและเช้าๆก็มีจะมีคนมาวิ่งนะดูทางวิ่งเนี่ยออกกำลังกาย เฮ้ยบรรยากาศ ตอนเย็นน่าจะ work ดี อ่ะก็ประมาณนี้ทุกคน กดไลค์กดแชร์ได้เดี๋ยวผมจะพาไปดู อะไรนั้น <laughs> รอชมรอชมรอชมสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ เย้
Won't keep long. If you see me go.